มาเก็บมะเขือเทศกันครับมื้อนี้ มะเขือเทศ เอา มันแนวใด
โอ้ย
นี่ครับผม มะเขือเทศราชินี ได้มาแต่ไสเกาะแม่เม็ด
มาขอนว่าเอาให้
หือ ได้นำน้าพร เดี๋ยวพาชิมนะครับผม
เอาน้ำมาใส่
แซ่บอยู่เดะ จ้ำเกลือนี่แฮ่งแซ่บ <chuckles>
เอาตัวมันบ่สุกมันก็บ่สุกมันสิบ่ได้ตัดเก็บเลยนะ
อ๋อ ก็เด็ดเอา
เด็ดเอาบ่ ก็ตัดเอาตัว
ตัดขวัญมา
แม่น อู้คือฉ่ำแท้
ตัวนี้เขาจะอ่อนซ้อน นะ เราคือบ่ไปทางพู้น
ทำบ่จักนำเจ้า
เราถ่ายย้อนแสงมันบ่เป็นตาเบิ่ง เปลี่ยนครับ เปลี่ยน
เอาไปจับเกลือก่อน
นี่ นี่ครับ โยงนี่ แดดเต็มฟ้ายังมาจ๋อกันอยู่ เออ สิแม่นตาเบิ่งครับผม นี่ Queen Tomato
เก็บเอาเบิด
เอาก็เอาตำพอกินนี่ล่ะ เอาไปตำบักหุ่งไปได้เหรอ
จักเด้บ่เคยเอาไปตำบักหุ่งจักเทื่อได้มีแต่ตำแจ่ว
มันสิคือบ่ล่ะ จ้ำเกลือ
โอ้ย
<chuckles> จะปลูกจักเดือนแล้วนี่แม่
บ่จำ
น่ะ บ่แม่น2-3 เดือนอยู่บ่
บ่ถึง
ก่อนฝนมาอีกเดะ แม่นบ่ เติมน้ำบักหลายเที่ยว <laughs> ใส่ปุ๋ยจักเที่ยว
มิถุนา เติมน้ำไป สองเที่ยว
สองเที่ยว
แต่มันก็
จั่งใหญ่นะครับผม
บ่แม่นจั่งใหญ่
จั่งได้กิน
น้ำลากบก
เติมน้ำอีกก็นอกนั้นนะครับผม ถามว่าเหมาะบ่ในการปลูกแบบกล่องนะครับ
มัน
สำหรับคนที่อยู่ตามคอนโดหรือว่าที่บ่มีพื้นดินนี่เหมาะอยู่ครับผม <chuckles>
มันหายไปไสนี่
หือ นกหนูปูปีกแล้ว
แม่นหนูก็กินเพราะหนู
แต่ว่าคันบ้านเราพื้นที่บ้านเราเนาะมันมีขี้ดินขี้ดอนเราก็ปลูกตามขี้ดินก็ได้นะครับผม แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะเนาะอยากลองเบิ่ง แต่ว่าก็เก็บสำบายนะครับผม มันบ่มีขี้ดิน <laughs> คันเราเอาไว้นำขี้ดินมันก็ขี้ฝุ่นขี้หญ้าเนาะครับเนาะ เอ้า
แหน่มันสุกหลาย
สุกจนหล่น นี่เป็นหมากอยู่ครับ เป็นหมากอยู่ นะครับ เหมาะสำหรับแบบพื้นที่บ่มีดินนะครับผม หรือปลูกไว้ข้างเรือน แต่ว่าก็ปลูกในร่มเท่านั้นครับ เหี่ยวเหี่ยว พู้น
ขึ้นฮอดสังกะสีก็ลงมาบ่ล่ะ เอาไว้นี่ละ
อร่อยแซ่บๆครับ
ราคาเป็นเก็บ
ฟังเสียงเลยครับเด้อ
โอ้หัวนี่คือสวยแต่มีทั้งเขียวทั้งแดง
<chuckles> เพิ่นเราล้างยาวเลยเราสิบ่ตัด
อุ้ยหัวนี่
หือ
หัวนี่
อุ๊ย
แบบสวย
เห็นอยู่
ที่เหลือเอาแต่หน่วยสุกๆมันได้ เอาหน่วยดิบมันไป
ยี่
ไปแต่งแจ่ว
ชิมนี้ครับ ก็เหลื่อมตา
ไปกินกับแจ่ว ว่านนี่ปลาดวงกับมาซิมอยู่
หือ
ว่านปลาดวงกับมาซิม
บู๊หน่วยนี่ ตอน
มันฉ่ำแท้เด้
ครับ ไกลไปไกลมาก็มาเด็ดชิมเบิ่งก็ได้ครับผม เพิ่นบ่อยากนะเพิ่น <laughs> เพิ่นบ่กินของส้ม <laughs> เพิ่นเจ็บแข้วผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเนาะ
โอ๊ย
<laughs>
เว้าไป
ก็เอาเท่านี้แหล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้พอหอมปากหอมคอครับผม อืม
เบิดบักพริกข้อยคือตาย